ทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาชิมน้ำทะเลดูไบให้ดูนะว่าเป็นของจริงหรือของปลอม เค็มจริงๆ แล้วเนี้ยก็คือหาดที่เขาถมมา เห็นไหมว่าจะมีความขาว แบบเดินได้จริงนะ เพราะเอามาจาก Indian Ocean หรือว่าฝั่งมัลดีฟ ทุกอย่างที่ดูไบที่ทุกคนเห็นอะน้ำทะเลของจริง หาดหาดทรายอะเขาแค่ถมขึ้นมา แต่ถ้าจะพูดว่าหาดเทียมไหม มันไม่ได้เทียมขนาดนั้นทุกคนเขาแค่ถมสร้างขึ้นเป็น land ใหม่ ให้เป็นที่เที่ยวแบบ luxury นะคะ และจริงๆ โรงแรมโอกาสทางทางธุรกิจที่ดูไบอ่ะ ทุกคนเห็นโรงแรมช่วงนี้เป็นช่วง low ใช่ไหม แต่ fully booking นะ แล้วเนี้ยคือละสามหมื่นอีกอันนึงก็มีโรงแรมใหม่ด้วย โรงแรมใหม่คือนั้นเพิ่งสร้าง ถ้าสนใจลงทุนอสังหาในดูไบซื้อห้องเช่าที่ manage โดยโรงแรมแบบเนี้ยค่ะ เรามีนะคะ เพราะว่าเราเป็น partner นะคะ กับทั้งดูไบโฮลดิ้งรัฐบาลดูไบในการขายอสังหารวมไปถึงเอมาคนที่สร้างดูไบมอลล์ด้วยค่ะ ซื้อกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้ออสังหา เรามีตัวตนจริงนะทุกคน อันนี้เราบอกกันเลยว่าเราจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายที่ดูไบนะคะ ไม่มีการโดนหลอกแน่นอน มากับครีมไม่หลอกแน่นอนค่ะ